อันนี้เดี๋ยวเราจะทำการนะครับเอ่อซื้อกล่องตัวนี้นะครับกล่อง Dark Mage นะครับสองร้อยห้าสิบ point นะครับว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง ตัวเกมนะครับเขียนไว้ว่าเป็น Basic Weapon Box นะครับ Dark Mage นะครับ Basic Armor Box นะครับซึ่งมันเป็น Light Weapon ส่วนตัวคิดว่าน่าจะต่ำกว่า Shadow Taite นะแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นชุดนะครับหรือว่าอาวุธที่สามารถใช้ได้เลยนะครับตั้งแต่เราสร้างตัวละครก็คือใช้ได้ตั้งแต่เวลหนึ่งนะครับคิดว่าอย่างนั้นนะก็ Dark Mage ตัวนี้นะครับเดี๋ยวอาจจะมีมันอยู่ใน stream ด้วยนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะตัวโปรเจกต์ stream เยอะเหลือเกินนะครับคือระหว่างที่อัดคลิปเนี่ยคลิปนี้จะลงก่อนแต่ว่าหลังจากคลิปนี้ลงเนี่ยจะมีอุปกรณ์สวมใส่ของ Warrior เออขอโทษครับของ Force Shield ลงให้ดูด้วยซึ่งเราจะ stream Force Shield กันด้วยความหมายก็คือว่าโปรเจกต์ตอนนี้ CABAL M คือเยอะมากนะครับก็หวังว่าจะได้ลงจนครบนะครับในเดือนนี้หรือเดือนหน้าก็ว่ากันแต่ว่าโอเคครับกล่องนี้นะครับเราจะเปิดให้ดูเป็นแนวทางว่าในกล่องมีสินค้าอะไรบ้างนะครับเผื่อใครที่ยังลังเลอยู่ว่าชั่งใจว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับ ขอบคุณคุณณัฐสิทธิ์ด้วยนะครับที่ทำให้มันเกิดขึ้นมานะครับผมแล้วก็ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ใครอยากดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นด้วยกันก็ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะครับกดดาวน์โหลดด้วยกันได้นะครับป่ะ เราเรียบเรียนอะไรมานานแล้วครับเปิดครับสองร้อยห้าสิบ point สองร้อยสิบ cash นะครับอ่ะดูก่อนมีกล่องสองอันใช่ไหมมี Box of Luck นะครับอันนี้กล่องเงินแน่ๆนะครับแล้วก็ Reset Status นะครับแล้วก็ เอช พี กับ เอ็ม พี เนี่ยอย่างละเก้าเก้าเก้านะครับผูกมัด ไอ ดี นะครับมา ปุ๊บนี่ครับ Dark Mage Basic Equipment Package นะครับ ปุ๊บซื้อได้ดีละครั้งนะอ่ะทีนี้พอเราเข้ามาข้างในปุ๊บนะครับในนี้เขาจะให้เราสุ่มเงินด้วยหนึ่งครั้งขออนุญาตถือวิสาสะสุ่มเลยแล้วกันนะครับหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านนะครับน่าจะหนึ่งล้านกับร้อยล้านนะครับ ไปครับ ดูความดวงดีของเรานะครับ สามล้าน แค่เปิดมาก็ดีแล้วอ่ะโอเคนะครับเราดูในส่วนของอาวุธก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าอาวุธกับชุดน่าจะเป็นเซตเดียวกันแต่เราจะได้รู้ว่าหัวเนี่ยเราจะได้ลุ้นว่าหัวมี rate ไหมเอ้ย เอาชุดก่อนดีกว่าชุดไปเลยครับป่ะเผื่อว่าหัวมีลงมี rate มี op อะไรไปครับ โหชุดนะครับในส่วนของ Basic Armor นะ อ่าเป็น คือมันเป็นรูปลักษณะของอุ้ยแต่มันสามสิบวันนะคุณผู้ชมนะครับมันเป็นให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือชุดเช่านั่นแหละนะครับมันคือชุดเช่านะครับสองร้อยห้าสิบ point ที่คุ้มมากเพราะว่าหนึ่งเลยครับมันบวกสิบห้าคุณผู้ชมดู status นะครับบวกสิบห้ามันน่าจะเป็นขั้นที่ต่ำกว่า Shadow Taite นิดนึงเพราะว่าคือรูปร่างลักษณะมันเหมือน Shadow นะแต่ว่าผมคิดว่าพลังป้องกันมันน่าจะน้อยกว่านะครับ เท้าเนี่ยเป็นเท้า แอมเจ็ดนะครับดูด เอช พี นะครับสามรูใช้ได้เลยนะครับไม่จำกัดเลเวลนะก็คือเวลหนึ่งก็สามารถใช้ได้เลยนะครับเสื้อนะครับเอ้ยเป็น Shadow Taite จริงๆแต่ว่าพลังป้องกันน่าจะน้อยกว่านะคิดว่าน่าจะน้อยกว่านะครับเสื้อเป็นเสื้อแอมเจ็ดนะครับ แอมเจ็ดแล้วก็ออฟเลือดนะครับ เจาะให้ด้วยนะครับ บวก สิบห้า มือนะครับ เป็นมือ เอช พี Steel นะครับ Absorb นะครับ ก็คือคุณไม่ต้องทำแหวน คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เกมทำมาให้ อันนี้โคตรคุ้มนะครับ อันนี้โคตรคุ้มนะครับสองร้อยห้าสิบ point เอง หัวนะครับ เป็นหัว rate เจาะ cri นะครับ ก็มาตรฐานนะครับ ส่วนแน่นอนถ้าเป็นอย่างนี้คืออาวุธจะเป็นอาวุธ Shadow ไทเทเหมือนกันนะครับ ไหนเป็น Aqua เป็น Aqua นะครับ ก็เออเป็นอาวุธนะครับครับคีเจาะคีเจาะ rate นะครับสองข้างแน่นอนนะครับ ตามนั้นนะครับ ก็อุปกรณ์สวมใส่นะครับของเอ่อในกล่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คุ้มส่วนตัวมองว่าคุ้มนะครับ คุ้มมากด้วยนะครับ มีเวลาเก็บเวล สามสิบ วัน ผมพูดตรงนะ คุณเก็บได้ยัน สองร้อย อ่ะ ชุดนี้คุณใส่ได้จนถึงประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ เลย ร้อยเก้าสิบ ยังได้อ่ะนะครับ ใส่ไปเถอะนะครับ เก็บเวลยาวๆ ชิวๆนะครับ โคตรคุ้มนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ซื้อได้นะครับ ในหน้าช็อปคนละครั้งนะครับ สองร้อยห้าสิบ cash นะครับ ประมาณนี้นะจ๊ะ ฝากติดตามด้วยนะครับผม